สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม VOG-su พร้อมกับ SpeedDrifter เหมือนเดิม แล้วในวันนี้นะครับก็จะมาในของสนามสี่ดาวนะ ทางลัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะว่าในของสนามสี่ดาวเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่เพิ่งเล่นในของเกมนี้ใหม่ๆล่าสุดเลยนะครับ ยังไม่ทราบในของทางลัดนะมีตรงไหนกันบ้างนะฮะ ก็ที่จะทำให้ระยะเวลาของเราอะ ลดเวลาของเราได้เยอะขึ้น แล้วก็มีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่ทราบแล้วก็เพิ่งเพิ่งมาเล่นเกมนี้ก็มารับชมกันได้เลยในของสนามสี่ดาวมีทั้งหมด สิบสอง สนาม เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าในของสนามแรกนะครับ ก็จะเป็นในของสนามนี้กันเลย ก็ไปเล่นกัน แล้วก็ไปดูกันว่าสนามเนี้ย จุดที่เข้าทางลัด มีกี่จุด สาม สอง หนึ่ง ready go sideway ไป ทางลัดอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เลยครับ ทางลัดอันแรกครับก็จะอยู่ตรงนี้นี่ อ่านี่นะครับสีแดงๆนี้นี่อันนี้ลัดนะอันนี้ลัด อันนี้ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อืมมันมันไม่ได้แอบอะไรมากนะครับ ถ้าใครเข้าได้ถือว่าลดระยะเวลาได้เลยนะส่วนนี้ก็ไปข้างล่างตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะมันจะไวนะแต่อันนี้ก็ใช้สำหรับรถบางคันนะครับบางคันก็จะไม่ใช้แบบนี้ด้วย ส่วนอีกทางลัดก็คือขึ้นข้างบนไอ้ตรงเมื่อกี้อ่ะมันก็ไม่ได้รับขนาดนั้นนะ อ่ะข้างบนก็คือเป็นทางลัดนะฮะแต่ถ้าเราลงข้างล่างอ่ะมันไม่ใช่ทางลัดข้างล่างมันค่อนข้างไกลนะให้เราขึ้นข้างบนมันก็จะเป็นทางลัด ถ้าเราไปข้างล่างมันจะอยู่นู่นนะครับแต่ถ้าเราขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็จะนี่โคตรลัดเลย ลัดมากครับ แล้วก็เพิ่งมานี่มาตรงนี้ อ่า มาฝั่งนี้นะครับให้เรามาทำการดิสอ่าลงฝั่งนี้ถ้าเราลงข้างล่างมันจะไม่สามารถขึ้นข้างบนได้มันก็จะไม่ใช่ทางลัด อ่าให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากระโดดตรงนี้มานี่ ก็จะเข้าทางลัดเลยเห็นไหม นี่เลยทางลัดนะครับ ที่จะทำให้ระยะเวลาของเรา อ่าลดลงอย่างเยอะแล้วก็ไปแข่งกับคนอื่นมีสิทธิ์ชนะค่อนข้างเยอะและทางลัดก่อนเข้าเส้นชัยก็คืออยู่ตรงนี้ นี่เลยนะครับตรงนี้นะ นี่ลงตรงนี้เข้าไปตรงนู้นมันจะไม่ใช่ทางลัดนะฮะนี่ตรงนี้จะไม่ใช่ ก็ให้เราลงตรงนี้เข้าไปแล้วก็ เข้าเส้นชัยไปได้เลยนะของสนามนี้ทางลัดก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสนามต่อไปกันเลยดีกว่ามาในของสนามต่อไปกันเลยโอ้โหชื่อมันยาวมากอ่านค่อนข้างยากนะครับก็น่าจะทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นสนามอะไรเดี๋ยวเราไปทำการเล่นให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าว่าในสนามเนี้ยว่าด่านที่สองเนี่ยว่าทางลัดมีเท่าไหร่กันนะฮะนี่เลย ไม่นี่นี่ อันนี้ ยู เอฟ โอ ครับ ยู เอฟ โอ ครับ นี่นี่ ใน ด่านสีดาวเนี่ยทางแรกเลยตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะ นี่ทางลัดถ้าไม่ใช่ทางลัดก็จะไปตรงนู้นนะฮะ แต่หลักๆเราก็จะไปทางลัดอยู่แล้วนะ ก็คือนี่ให้มันพุ่งตรงไปเลย อันนี้แหละมันก็ไม่เชิงลัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเห็นกันอยู่ละ แต่มันก็ลัดแหละ ทำให้เวลามัน ลดลงไง แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ขึ้นข้างบน ถ้าลงข้างล่างมันจะไกลมากให้เราขึ้นข้างบนตรงนี้แท่ไม้ตรงนี้ แล้วก็ลงจากตรงนี้นะลงตรงนี้ไปข้างล่างเราอย่าไปต่อนะ ถ้าเราไปต่อมันจะก็จะไม่ใช่ทางลัดแล้วมันค่อนข้างจะไกลด้วย ให้เราลงตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่เลยแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือตรงนี้ทางลัดก็คือตรงนี้ ถ้าเป็นตรงนี้ทางมันจะไม่ลัดแล้วมันค่อนข้างไกลให้เราไปทางนี้เลย ไอ้อันนี้ครับทางลัดแล้วก็เข้าทางลัดตรงนี้ไปเลย ตรงอุโมงค์อ่ะเออเข้ามาเลย นี่ และอีกทางลัดหนึ่งก็คือ หน้าเส้นชัยครับตรงนี้นี่เข้าได้เลยนะถ้าไม่ลัดก็คือจะไปไกลมากนะฮะแล้วก็นี่ นี่ก็สนามนี้ทางลัดก็มีประมาณแค่นี้ทุกคน เล่นกันอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับและยังไม่รู้ว่าทางลัดคือตรงไหนก็ดูกันได้ ก็ด่านต่อไปก็จะเป็นสนามนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนามเนี้ยทางลัดมีตรงไหนกันบ้างนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นเฉพาะด่านสี่ดาวเท่านั้นนะส่วนห้าดาวก็จะเป็นคลิปแยกนะครับแล้วก็หกดาวก็จะเป็นคลิปแยกนะ เดี๋ยวเก็บมันแท้งมาครับ นี่เลยทางลัดอยู่ตรงนี้นี่เข้าไปตรงนี้เลยทางลัดครับ ถ้าไปตรงนู้นก็จะไม่ใช่นะ นี่ให้เราเข้าตรงนี้ไปเลย มันก็จะเป็นทางลัดลดระยะเวลามาค่อนข้าง ได้เยอะเลยแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ ตรงเมื่อกี้มันไม่น่าจะใช่นะวาง อ่าลงไปลงไป แล้วก็ตรงนี้นะทางลัดนะครับ นี่เข้าไปเลยนะครับให้มันตรงๆไปเลยนะตรงๆไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ตรงๆไปเลยนี่ นี่แหละจะทำให้เราอะมีโอกาสชนะเขามากขึ้นถ้าเราวิ่ง ทางลัดเป็นทางปกติไปแล้วนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็ทางลัดนะครับ ถ้าไม่ใช่ทางลัดก็คือนี่เลยโอ้โหโคตรไกลครับนี่โอ้โหโคตรไกลถ้าทางลัดก็จะเข้าตรงนี้มาเลย จะไวกว่าเยอะนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดก็คือวิ่งตรงๆไปเลยนะครับตรงๆไปเลยอันนี้ทางลัดทางลัดตรงๆไปเลยนี่ แล้วก็ตรงๆไปเลยนี่ทางลัดนะครับ ถ้าไม่ใช่ทางลัดนะมันจะอ้อมมาตรงนู้นอ่ะโอ้โหไกลมากมันอ้อมได้ไกลมาก นี่ต่อไปก็ทางลัดต่อ ตรงนี้นี่ ทางลัดครับตรงนี้ครับปุ๊บนี่ทางลัด นี่ สำหรับใครที่ยัง เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งเล่นใหม่เนาะก็ดูกันได้นะครับหรือแชร์ไปให้เพื่อนๆเล่นได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับกระโดดลงไปเลยได้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องอ้อมไกลๆนะครับ เราสามารถทำการกระโดดลงข้างล่างนี้ได้เลยนะ ไว้นะกระโดดลงได้เลย ไปต่อไปต่อ ไอ้ยะล่วง <coughs> และทางลัดต่อไปก็คือตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย นี่เห็นไหมมันก็จะ ในเอาที่ลงมาให้เรานะเราก็สามารถเหยียบทางลัดได้เลยใช้ อี ซี ก็ได้มันก็จะไวขึ้นนี่ ประมาณนี้เนี่ยของด่าน นี้เดี๋ยวเจอกันสนามหน้า สนามต่อไปก็จะเป็น Notch One Style นะครับเรามาดูกันเลยนะว่ามีจุดไหนบ้างนะฮะ ก็เน้นว่าเป็นทางลัดนะครับไม่ใช่จุดลับหรือว่าจุดมิเตอร์เอกนะสนามนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะน่าจะเห็นกันบ่อยละ น่าจะเห็นกันชินชินตาแล้วนะครับว่า ทางลัดมีตรงไหนบ้างนะฮะ อันนี้เล่นมั่วๆนะนี่ผมเล่นมั่วๆนะฮะ ทางลัดนะครับอันแรกก็คืออยู่ตรงนี้นี่ นี่ลงข้างล่างเลยนะมาถึงตรงนี้ก็ทำการ สไลด์นะครับสไลด์ปุ๊บปุ๊บนี่ให้มันลงข้างล่างนะอันนี้คือผมพลาดนะฮะอันนี้คือผมพลาดให้มันลงได้พอดีอ่ะเออมันก็จะลงมาข้างล่างเนี่ยสไลด์ให้มันพอดีครับ มันก็จะลงมาแต่เมื่อกี้ผมสไลด์พลาดนะมันก็เลย reset มาอยู่ข้างล่างมันก็จะช้าหน่อย แล้วก็ต่อไปทางลัดก็คือจุดนี้ ตรงๆไปเลยอันนี้ตรงๆไปเลย นี่ ตรงๆไปเลย และทางลัดอันต่อไป ก็คือตรงๆไปเลยนะ นี่ตรงๆไปเลย ทางลัดต่อไปก็คือตรงๆไปเลยเนี่ย เนี่ยเออ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับถ้าไม่ใช่ทางลัดนะมันก็จะลงข้างล่างนะเห็นไหมข้างล่างเนี่ย จะมีเส้นทางหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เราขึ้นข้างบนนี้เลย นี่ แล้วก็กระโดดลงไปนะครับทางลัด นี่ ถ้าเรากระโดดลงมามันก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะ อ่าแต่ถ้าเราไม่กระโดดลงมาเราก็ทางปกติก็คือไกลมากครับ แล้วก็ทางลัดอีกทางนึงก็คือตรงนี้ตรงนี้เลยครับ นี่ชนเลยชนเลยเออมันแตกนะครับ แล้วก็เข้าทางลัดไปเลย นี่ ก็ประมาณนี้เลยในของสนาม North Chuan Sai นะสนามต่อไปก็จะเป็นด่านทรอยนะฮะก็นี่เลยนะครับก็เราไปเล่นดูกันว่าทางลัดมีตรงไหนกันบ้างและซึ่งเขายากมากนะสนามนี้ เล่นค่อนข้างยากพอตัวเลย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าก็สามสองหนึ่งสตาร์ท ไปเลย นี่ครับทางลัดนี่เข้าตรงนี้ไปเลยนี่ทางลัดนะครับ เข้าไปเลย ปึ๊บนี่ แล้วก็ขึ้นข้างบนตรงนี้นะก็จะเป็นทางลัดนะ ลงข้างล่างมันจะไม่ทางลัดนะครับขึ้นข้างบนแล้วก็ทำการกระโดด ปึ๊บให้มันขึ้นข้างบนอ่ะให้มันขึ้นข้างบนอ่ะ ข้างบนเนี่ย สีฟ้าเนี่ย แล้วก็มันจะได้ Y ไงแต่อันนี้เมื่อกี้ผมทำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็จะเข้าตรงนี้แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อิซูพุ่งเข้าไปนะ มันถึงจะไวนะฮะ นี่ อันนี้ก็มาตรงนี้เลยนะครับนี่นี่เหยียบท่านสปีดข้างบนเลย มาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้นะแล้วก็ทำการ ดิดเข้าไปเลย แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ จากในโต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป แล้วตรงนี้ก็ทำการเข้าทางลัดครับดีแล้วก็ เข้าตรงนี้ไปเลยนะมาจากลัดนะฮะถ้าเป็นตรงนี้โอ้โหมันโคตรไกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำเลยให้เราเข้าทางลัดตรงนี้ปุ๊บ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะกระโดดมาเนี่ย นี่ แล้วก็ทางลัดก่อนเข้าเส้นชัย นี่เลยครับในสนามทรอยนะฮะ ด่านนี้ก็ทางลัดประมาณนี้เลยในของสี่ดาวอีเดนวอลเล่ครับทุกคนนี่มา นี่เลยอีเดนวอลเล่ ด่านสี่ดาว ที่ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ดูกันเลยว่าทางลัดมีตรงไหนกันบ้างนะ นี่ปึ๊บปึ๊บอีซูพุ่งมาครับ ตื้อนี่เลยครับให้เราเข้าชิดๆข้างในนะตรงเนี้ยให้เราเข้าข้างในนี่นะครับถ้าเราไปข้างบนอ่ะมันจะความแรงมันจะตกนะ อ่าตรงนี้ยังไม่ใช่ทางลัดนะครับ นี่ ถ้าเราไปข้างบนอ่ะมันจะไม่ใช่ทางลัดนะมันจะไกลไกลนะครับให้เราทำการ ดิดกระโดดนะครับ เข้าไปตรงนี้เลยนี่ แล้วก็ทำการ ตรงๆไปเลยนะตรงทุ่งทุ่งหญ้าเนี่ยเออไปเลยนะครับ เราอย่าไปตรงนี้นะตรงนี้มันจะไกลนะครับ ให้ทุกคนนะครับอ่า มาตรงทุ่งหญ้านี้ไปเลยนะครับ นี่ นี่ให้เรามาตรงนี้เลยนะ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นข้างบนมันจะไวกว่า และทางลัดอีกจุดก็คือจุดนี้ครับนี่ ดิสนี่ ตรงกระบี่นี่เลยนี่เลยทางลัด จะไวกว่าเยอะนะตรงนี้ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วเนาะ และสนามอินเดียนวัลเล่นี้จุดลับหรือว่าเอ้ยทางลัดก็มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันสนามต่อไป สนามต่อไปก็จะเป็น Mermaid นะฮะทุกคนทราบกันอยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับหลายคนเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลย ดูกันเลยตรงนี้จะไปทางซ้ายทางขวาก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับระยะเวลาก็จะเท่ากันเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้ห่างอะไรมากขนาดนั้นนะ ตรงนี้จะไปทางซ้ายทางขวาก็ได้นะ แต่ตรงนี้ครับทางลัดก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้โอ้ยล่วง ถ้าไปตรงนู้นมันจะไม่ใช่ ดิดตึ๊ดเนี่ยมันก็จะวายนะครับ โอ้ยชนชนชน นี่เลยแล้วก็ทางลัดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม แต่ถ้าเราไปตรงนู้นอ่ะมันจะไม่ใช่เนี่ยตรงนี้มันจะไม่ใช่ ให้เรามา ทางลัดตรงนี้เลย มันจะไวขึ้นนะฮะ แล้วก็ดิดเข้ามาครับเธอ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะวิ่งยังไงแต่ตรงนี้ให้เรามาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้แล้วก็ตรงๆไปเลยนี่ตรงนี้ ก็จะเป็นทางลัดของก่อนเข้าหน้าเส้นชัยก็เพียงแค่นี้เลยในของสนาม Mermaid เจอกันสนามต่อไปสนามต่อไปก็จะเป็นสนามเวเลสนะครับเราก็มาเล่นกันเลยนะว่าสนามนี้มีตรงไหนกันบ้างนะ ถ้าโดดพลาดคือจบเลยนะ ก็มาทำการรับชมกันเลย เอาตัวฟืด super snap sideway เข้าไป เอาตัวก็ขึ้นข้างบนเลยนะข้างบนเนี่ยมันจะไวกว่านะครับถ้าลงข้างล่างมันจะนานขึ้นนิดนึง ถ้าเราขึ้นข้างบน แล้วตรงนี้ครับให้เราทำการทิศนี่แล้วก็ทางลัดอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเป็นตรงนู้นอ่ะมันค่อนข้างไกลนะฮะมันไม่ใช่ทางลัด เนี่ยมันค่อนข้างไกลนะฮะ แล้วตรงนี้ทางลัดก็คือให้เราทำการกดกระโดดเข้าไปตรงนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางลัดแล้วตรงนี้ทางลัดก็คือให้เราทำการกดจากตรงนี้ไปเลยนี่ ถ้าเราไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะมันจะไม่ใช่ทางลัดนะครับและมันค่อนข้างเสียเวลา นี่อีซิลพุ่งเข้าไปครับ แล้วให้เรามาตรงนี้นะครับปุ๊บปุ๊บโอ้ยกระโดดจากข้างบนมานะ ข้างบนมาที่เมื่อกี้ที่ผมจะโดดแต่ว่าผมกดเบรกมันก็เลยล่วงน้ำนะฮะ แล้วมันก็จะ มาตรงนี้เนาะโดดข้างบนมาเห็นไหม ข้างบนมาแล้วมันก็จะเข้าพุ่งหญ้าเนี่ยหญ้านี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็จะโผล่ที่ชงงูนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เออแล้วก็เข้า ตรงนี้แล้วก็เข้าทางลัดตรงนี้ครับ เข้าทางลัดตรงนี้เลย มันจะไวแต่ถ้าไปตรงนู้นมามันจะช้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำการกดกระโดดเข้าไปได้เลยนะเนี่ย ต้องกระโดดให้ข้ามนะครับ ถ้าโดดไม่ข้ามนี่ถือว่า ตรงเนี้ยถ้าพลาดขึ้นมาโอ้โหเสียเสียเวลาไปโคตรเยอะโดนแซงได้เลยนะ ก็ให้เราโดดให้ข้ามแล้วกันในของสนามเรดเลสนะฮะ อ่าในสนามนี้จุดอ่า ทางลัด ก็มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันสนามต่อไปนะครับคลิปวอล เรามารับชมกันเลย ว่ามันมีตรงไหนกันบ้างในของเพราะฉะนั้นเราต้องมา เอาตัว กันก่อนนี่หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ทำการโดดข้างบนนะ ข้างบนนะครับมันจะไวกว่านะ ถ้า ข้างล่างอ่ะมันค่อนข้างเสียเวลานะแต่ถ้าเราพลาดเราก็ไปข้างล่างได้ แต่มันเสียเวลาไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเราขึ้นข้างบนได้มันจะดี ตรงนี้ก็เชิงไม่ เอ๊บค่อนข้างยากพอตัวเลย ทางลัดก็คือให้เราทำการ ขึ้นข้างบนให้ได้ ถ้าเราลงข้างล่างแล้วนะฮะ ถ้าเราลงข้างล่างแล้วมันค่อนข้าง เสียเวลานะเห็นไหม ถ้าเราลงข้างล่างแล้ววิธีในการแก้นะครับที่เราจะขึ้นไปทางลัดข้างบนก็คือแบบว่า อ่าตรงนี้ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด reset เลยปุ๊บมันก็จะขึ้นข้างบนมันก็จะขึ้นมาทางลัดแต่ถ้าเมื่อกี้เราวิ่งมาข้างบนอ่ะ มันก็จะเห็นไหมเรามันก็จะขึ้นหลังคาแล้วก็ ลงหลังคาข้างบนมาเนี่ยที่มันมีรูน่ะมันก็จะลงมาแล้วก็อยู่ตรงนี้มันก็จะทำการกระโดดเข้าไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ ถ้าเราลงข้างล่างนะครับก็ให้เราทำการ reset แล้วก็มันก็จะเข้ามาข้างบนนี้มันก็จะเป็นทางลัดทำให้เราไม่เสียเวลาถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะไปทางนู้นเห็นไหมตรงต้นไม้นั่นอ่ะมันจะอ้อมมาค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าเราขึ้นข้างบนนี้ได้มันก็นี่เลย มันจะลดระยะเวลาได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเราพลาดเราก็สามารถทำการรีนะครับแล้วก็แก้ได้นะ อ่าต่อไปก็จะไปทางลัดตรงนี้เลย อ่าทางลัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยากหน่อยนะใน ตรงนี้ยากหน่อยนะครับก็ลองฝึกดูลองฝึกดูนะครับใช้สไลด์นะใช้สไลด์มันจะง่ายนะครับ สไลด์พิเทิร์นนะ อันนี้ทุกคนเห็นกันอยู่ละเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ทางลัดนะครับปุ๊บเข้าตรงนี้ไปเลยนะ เข้าตรงนี้ไปเลยแล้วก็ใช้อิสุพุ่งไป ปื๊ดนี่ ตรงนี้เลย นี่อันนี้ก็เป็นทางปกติ ตรงนี้ก็ใช้อิสุพุ่งแล้วก็ถ้าเราขึ้นข้างบนมันจะไวกว่าถ้าเราลงข้างล่างมันจะช้า เนี่ยข้างบนจะไวกว่า และต่อไป จุดกระโดดเป็นจุดไคลแม็กซ์ในของสนามนี้เลย ไอ้อุ้ยสวยว่ะ <laughs> ได้อยู่ อ่าถ้าเรากระโดดได้นะครับแล้วเราอยากไปทางลัดนะครับแบบความเร็วมันต้องได้ด้วยนะถ้าไม่ได้มันก็ร่วงนะครับ ก็คือกระโดดมาจากเนี้ย อ่า อันนี้ อ่า หน้ารถมันไม่ได้นะ เพราะว่าตอนที่เรากระโดดจากข้างบนมา มันต้องได้ด้วยนะ ถึงจะได้ แต่ถ้าลงทางลัดเมื่อกี้ไม่ได้ก็ทางปกติก็ได้เหมือนกัน มันจะชัวร์กว่าไง อ่ะ สนามนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันสนามต่อไป ต่อไปจะเป็นในของสนาม Highway วัน ก็ด่านสี่ดาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ด่านนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ แล้วก็เห็นบ่อยมาก ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาดูกันอีกรอบนึง ตัวมา แล้วก็ขึ้นข้างบนนะ ข้างล่างก็ได้ แต่ข้างล่างมันจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไกลเนาะ เห็นไหม ถ้าเราอยู่ข้างบนเห็นไหม เนี่ยข้างล่างมันจะอ้อมไปไกลนิดนึงนะ ถ้าข้างบนมันก็จะใกล้นิดนึงนะครับ นี่ เออ แล้วตรงนี้นะครับ ก็ทำการเข้าเลย ตรงนี้ไปเลย นะ มันจะไวกว่า แล้วตรงนี้ก็เข้าทางลัดข้างบนเลย ถ้าไปข้างล่างมันก็จะเสียเวลา แล้วก็จะไม่ได้บูทด้วยนะ เนี่ย แล้วก็ทำการลงเลยนะครับ ลงเลย ลงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำการกระโดดขึ้นมานะ แล้วก็จะทำการ ก็เราก็จะทำการขึ้นทางลัดนะ ถามว่า ทำไมเราอ่ะ อ่า ไม่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยล่ะ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ทำไมไม่มาตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้บูแล้วก็ในโตมันจะไม่ถึงนะครับ มันจะเสียเวลาในการดิสทำ ซี ดับเบิลยู ด้วยนะ เราก็เลยไม่นิยมนะฮะ คนเขาไม่นิยม ก็ไปทางที่ผมบอกนั่นแหละ ตรงนี้ก็ไปเลยดิสปุ๊บ อ่า แล้วก็ดิสเข้ามา นี่ทางปกติ อันนี้ก็เป็นทางปกติ ตรงนี้ก็ทำการใช้ อี ซี ยู เข้าไป และตรงนี้ครับทางลัดก็คือ กระโดดเข้ามาเลย ข้ามไปเลย กระโดดข้ามแม่น้ำไปเลย แล้วก็ตรงๆเข้าทางลัดเลย เนี่ย กระโดดเข้าตรงๆ ตรงๆเนี่ย กระโดดจากข้างบนมาตรงๆเข้าทางลัดมาเลย นี่ ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ทำการต่อบูท ซี ดับเบิลยู อี ซี ยู แล้วก็เข้าทางลัดไป ทางลัดก็คือกระโดดจากตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเราไปจากตรงนู้นไปมันจะเสียเวลาอยู่นิดนึง อ่ะ สนามนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะเนาะ น่าจะทราบมาอยู่ละ นี่ แต่ต้องกระโดดให้แม่นด้วยนะ ถ้าไม่แม่นก็เนี่ย แบบที่ผมทำให้ทุกคนดูอะ พลาดนะ และให้เราทำการขึ้น อ่า ตรงแท่นไม้ข้างบนนะครับ เราลงข้างล่างมันจะช้านะ แล้วก็เลี้ยวยากด้วยให้เราขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ทางลัดก็คือมาตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ อ่า มันจะไวกว่าถ้าลง ถ้าเราลงข้างล่างมันจะช้านะครับ นี่เลย และอันต่อไป นี่เลยทางลัดครับปุ๊บนี่นิดนึงครับนิดเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทางลัด โค้งสุดท้าย ก็เพียงแค่นี้เลยในของสนาม Highway วันเดี๋ยวเราเจอกันสนามต่อไปกันเลยดีกว่าเป็น Dinosaur World นะด่านไดโนเสาร์นั่นเองสี่ดาว ก็เป็นจุดทางลัดที่มีอยู่ ไม่เคยเยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถือว่า ทำเวลาได้ดีเลยเกมกันเลยดีกว่าเนาะ นี่เอาตัวมาฮะ ปึ๊บ มาเลยตรงๆเข้าทางลัดไปเลยนี่ เนี่ยทางลัดคือตรงนี้เข้าตรงนี้นะตรงนี้ทุกคนคิดว่าเป็นทางปกตินะจริงๆมันเป็นทางลัดนะครับถ้าทางปกติมันก็จะขึ้นข้างบนนะนี่ มันจะขึ้นข้างบนนะซึ่งค่อนข้างไกลไกลเพราะฉะนั้นเราต้อง เข้าทางลัดเข้าทางลัด ทางลัดคือตรงนี้ นะที่เห็นเล่นๆกันอ่ะทุกคนไม่ต้องคิดว่านะครับว่าเป็นทางปกติ มาเป็นทางลัดนะครับที่เล่นแล้วจะทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับ ข้างบนก็จะไปทาง ปกตินะมาตรงนี้ อ่าตรงนี้เห็นกันอยู่แล้วเนาะนี่เลย ตรงนี้ครับทางลัดครับข้างบนทางลัดนะฮะแล้วก็กระโดดลงมา ล่วงไปไม่ได้เอาใหม่ เนี่ยก็จะขึ้นข้างบนเนี่ยก็ทางลัดนะครับขึ้นข้างบน กระดูกกระดูก กระดูกนะครับแล้วก็ดิฟนี่ นี่เลยแล้วก็เข้าทางลัดอีก อีกทางหนึ่งพอดีเป๊ะนะครับ ทำการใช้ อี ซิว ไปเลยนี่นะแต่ถ้าไม่ใช่ทางลัดนะมันก็จะมาตรงนี้ นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะมันไกลมากนะฮะ ถ้าเราใช้ อี ซิว มาแล้วนะครับปื๊ดนี่เลย ผมจะไม่บอกจุดบั๊กละกัน <laughs> จุดบั๊กมันไม่ใช่ทางลัดนะครับนี่ นี่ แล้วก็ทางลัดอันสุดท้ายครับก็คือตรงๆไปเลยเออ เข้าหน้าเส้นชัยนะของด่านโดนัลโซเวอร์เพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันด่านต่อไป แล้วก็มาถึงในของสนามสี่ดาวนะครับ ก็เป็นสนามสุดท้ายแล้ว Autumn Story นะฮะเรามาดูกันเลยว่าในของสนามเนี้ยมีทางลัดตรงจุดไหนบ้างซึ่งเป็นสนามที่จบไวมากแล้วก็ทางลัดมีน้อยมากนะครับและก็เป็นสนามที่ทุกคนอ่ะ รู้ไลวิ่งแล้วก็ทางลัดเยอะแล้ว เราก็มาดูใหม่รอบนึงก็ได้นะครับ นี่อิซูพุ่งไปเลย ตรงนี้ก็ยังไม่มีทางลัดนะ ไอ้ยา ไอ้ยาเหยียบ เอ็มแทนบ่ได้ อ่าทางลัดก็คือถึงตรงนี้แล้วนี่ ถ้าเราโดดข้างบนมาปุ๊บนะมันก็จะมีทางลัดตรงนี้นะ ก็ให้เราทำการ ดิสไปได้เลยนี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับปุ๊บ นี่ แล้วก็อีซูพุ่งไปเลย ปึ๊บดิสคลิปเทิร์น ตรงนี้ก็เป็นทางปกตินะฮะทางปกติทั้งนั้นเลย ทางลัดน้อยนะฮะสนามนี้ และคนเขาเล่นเยอะมาก และทางลัดอันที่สองก็อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ให้เราทำการกดดิสได้เลยนะ นี่ อ่านี่เลยครับ ส่วนที่สามก็คือตรงนี้นี่ ดิสคลิปเทิร์นนะครับกะให้มันตรงๆนะกะให้มันตรงๆแล้วก็ตรงๆไปเลยนะเอาให้ตรงๆไปเลยไม่จำเป็นต้อง เข้าโค้งตัว U ไอตัว S นะครับเอาตรงๆไปเลยนะครับแล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ในของสนาม Autumn Story ก็ มีอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้นี่ มันก็ไม่เชิงลัดเท่าไหร่หรอกเนาะแต่ตรงนี้มันจะไวกว่า แล้วก็ฉลับมา นี่สไลด์ ก็จบแล้วนะครับในของสนามสี่ดาวนะครับสนามสี่ดาวนะครับทางลัดก็มีประมาณที่ผมบอกไปให้เลยนะครับส่วนทางอื่นก็เป็นทางที่ปกตินะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานในการเล่น จบ แต่ละสนามนี่นานมากนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นทางลัดกันที่ทุกคนเห็นคนเขาเล่นกันเนาะก็จะเป็นทางลัดนะแต่ ปกติเราดูเขาเล่นทางลัดเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็ดูเหมือนว่าเป็นเหมือนว่ามันไม่ใช่ทางลัดละจริงๆมันเป็นทางลัดนะครับ อ๋อสำหรับวันนี้เราก็มาในของด่านสี่ดาวนะทางลัดนะครับที่จะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับมือใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นเกมนี้ก็ลองมาดูกันได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์กันให้เพื่อนได้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับใครที่อยากสมัครสมาชิกช่องเราก็สามารถสมัครสมาชิกได้ ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถ้าไม่อยากสมัครแล้วสามารถยกกดยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับวันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ติ๊งๆให้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย